สวัสดีครับ เกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งในซีรีส์เกมปลูกผักในตำนานของชาวไทย และยังได้โคจรมารวมร่างกับการ์ตูนดังอย่างโดราเอมอนอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว Doraemon Story of Seasons ก็คงเป็นเกมที่หลายๆคนน่าจะชอบอย่างแน่นอน โดยเฉพาะการที่เกมนี้มีภาษาไทยด้วยแล้ว เกม Doraemon Story of Seasons เกมนี้เป็นความร่วมมือกันของทาง Brownie กับ Marvelous นะโดยมีบันไดนำโคนะเป็นผู้จัดจำหน่าย ที่ได้นำเอาการ์ตูนดังอย่างโดราเอมอนนะมารวมกับเกมปลูกผักยอดนิยม อย่างโบกุโจโมโนกาตารินะหรือเกม Harvest Moon นะก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อมาเป็น Story of Seasons ในปัจจุบัน และเกมนี้ได้วางจำหน่ายให้กับ PlayStation 4 PC บนระบบ Steam และ Nintendo Switch ภาพในเกมนี้นั้นก็ออกมาสวยเลยทีเดียวนะด้วยความสวยงามแบบการ์ตูนนะผสมผสานกับฉากแฟนตาซีนะกับเกม 2.5D นะ 2.5 มิตินี้เกม Doraemon Story of Seasons เนี่ยก็ใช้กราฟิกนะที่ผสมผสานกันนะแต่เปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้นะเพราะว่าภาพจะล็อกเอาไว้ในมุมใดมุมหนึ่งนะทำให้ได้แค่ซูมเข้าซูมออกเท่านั้นนะแต่ว่าภาพการ์ตูนนี้จะเป็นภาพการ์ตูนที่มีเอกลักษณ์มากนะครับผมนะเหมือนกึ่งๆภาพวาดโลกนิทานทำให้มันเหมาะกับเกมนี้อย่างมาก นะมากกว่ากราฟิกที่เป็น polygon นะที่เกมนี้เคยใช้มาก่อน เกม Doraemon Story of Seasons นี้ก็มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าการได้รับเนื้อหาจากการ์ตูนโดราเอมอนมาเพิ่มเติมทำให้ตัวเกมเนี่ยสามารถคิดพล็อตเรื่องได้มากขึ้น นะครับผมนะและตัวเกมเนี่ยจะเล่าถึงพวกโนบิตะและเพื่อนๆนะได้เก็บเมล็ดประหลาดมาปลูกนะจนโดนพายุพัดหลุดเข้ามายังอีกโลกหนึ่งแถมของวิเศษโดราเอมอนเนี่ยก็โดนพายุพัดนะโดนขโมยจนหายไปเกือบหมดทำให้ต้องตามหาของวิเศษกันให้จนวุ่นวายเพื่อหาทางกลับไปยังโลกเดิมแต่พอได้เล่นจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาปริศนาต่างๆของเรื่องเนี่ยมันก็มีมากกว่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มาของพายุปริศนาเหตุการณ์เมื่อ 80 ปีก่อนนะหรือว่าโบราณสถานลึกลับ เหล่า NPC ของเกมนี้เนี่ยก็จะมีส่วนในเนื้อเรื่องเป็นอย่างมากเลยนะขอบอกเลยว่าอีเวนต์ของเกมเนี่ยเยอะมากๆนะทุกบ้านทุกหลังทุกครอบครัวในเกมนี้เนี่ยล้วนมีส่วนกับเนื้อเรื่องทั้งนั้นเลยนะเพราะจุดประสงค์หลักของเกมเนี่ยก็คือการตามหาของพิเศษของโดราเอมอนถูกไหมเพื่อหาทางกลับโลกเดิม และที่ผมบอกไว้ข้างต้นเนี่ยนะการที่จะเอาของมาคืน นะการที่เอาของคืนได้เนี่ยก็ต้องผ่านอีเวนต์ให้ครบก่อนนะนั่นหมายความว่าเราก็ต้องไปทำการตีสนิท นะ ไปสัมผัสกับเหตุการณ์วุ่นวายของแต่ละครอบครัวของ NPC เกมนี้ นะถึงจะได้ของวิเศษกลับคืนมานะเพราะนั้นผู้กำกับเกมนี้เนี่ยนะก็เป็นแฟนเกมของเกม Friend of Mineral Town นะภาคนั้นเลยนะซึ่งตัวเกมเนี่ยทำระบบออกมาเล่นคล้ายๆกับภาคนั้นเป็นอย่างมากนะครับผม นะมีการใช้แบบกล่องขายของเหมือนกันนะระบบอัปเกรดที่เหมือนกันนะมีเหมืองให้ขุดแร่เหมือนกันเลยนะตกปลาก็คล้ายๆกัน นะเพราะนั้นเนี่ยเกมเนี่ยนอกจากของพิเศษหลักแล้วที่ต้องตามหาเพื่อเคลียร์เนื้อเรื่องแล้วเนี่ยก็จะมีของพิเศษเล็กๆน้อยๆนะช่วยให้เล่นเกมได้สนุกขึ้นอีกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นพวกประตูสารพัดนึก นะที่ทำให้ช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางนะสติกเกอร์ลดความเหนื่อยผงเร่งโตถุงมือเพิ่มพลัง นะไม้เท้าตามหาและอีกหลายอย่างเลยมากมายเลยนะของพิเศษของโดราเอมอนเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ว Doraemon Story of Seasons เนี่ยหากตัดชื่อโดราเอมอนออกไป มันก็คือเกมแนวปลูกผักดีๆนี่แหละเกมหนึ่งนะเพราะมันเนี่ยถูกสร้างมาโดยทีมงานเดิมนะที่เข้าใจและเข้าใจแนวทางของมันเป็นอย่างดีนะและสามารถสร้างความสนุกสนานได้ไม่แตกต่างจากซีรีส์ Story of Season อื่นๆและนั่นก็เป็นรีวิวหลังเล่นของผมนะในเกม Doraemon Story of Seasons นะผม Mao4K Gamer นะก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบยังไงก็กดไลค์นะครับผมนะกดติดตามผมเอาไว้ได้เรามารอลุ้นกันว่าผมจะเอาเกมอะไรมาพูดเป็นเกมต่อไป